สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับครูและนักเรียนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา วันที่ 3 ตุลาคม 2567 นายสกุลแก้วพิกุล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ร่วมกับคณะผู้บริหารการศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด จัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับครูและนักเรียน โรงเรียนวัดเขาพญาสังฆาราม จังหวัดอุทัยธานี ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษา ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 มีการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ ถวายจตุปัจจัยและเครื่องไทยธรรม เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับในเหตุการณ์ดังกล่าว บุคลากรที่เข้าร่วมพิธีได้ยืนสงบนิ่งแสดงความเสียใจและไว้อาลัย กับการจากไปของนักเรียนและครูจากเหตุการณ์ดังกล่าว มีผู้เข้าร่วมพิธีในวันนี้กว่า 100 คน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้ประชาสัมพันธ์ให้โรงเรียนและบุคลากรในสังกัด ร่วมแสดงความเสียใจและไว้อาลัย ด้วยการแต่งกายไว้ทุกข์เป็นเวลา 3 วัน ตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 4 ตุลาคม พวกเราขอแสดงความเสียใจอีกครั้ง กับครอบครัวของผู้สูญเสียชีวิตในครั้งนี้